การสอนเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับวัดผล วัดผลคือกลุ่มวัดผล กระบวนการสอนที่เด็กปฏิบัติเท่านั้น อ่ะลองยกตัวอย่างให้ผมฟังหัวใจอยู่ตรงนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนคือเรื่องเทคนิคการสอนกระบวนการสอนที่เป็น active learning ต้องโยงตรงให้ได้อ่ะอยากจะถามว่าผลลัพธ์ของนักเรียนที่สามารถทำได้ active learning เอ่อวิทยาศาสตร์ยังไงบ้างครับ สอนยังไงบ้างยกตัวอย่าง
โยง ขอขออนุญาตนะครับ โยงอีกอันหนึ่งนะ โยงไปถึงเรื่องวัดผลก็ได้ เพราะเราถ้าให้เป็น active เรากำหนดคะแนนการวัดผลของตัว P เนี่ยไว้เป็นสี่ในห้าด้วย เราให้ความสำคัญตรงนี้มากกว่าสองด้วย
อ่ะ
โอเคครับ อย่างของกลุ่มสาระ
เตรียมตอบเตรียมตอบทุกคนนะ
วิทยาศาสตร์นะครับ ก็ รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จะเน้นให้คุณครูสอนแบบ active learning ก็คือให้เด็กได้มีการลงมือปฏิบัติ มีการใช้กิจกรรมการทดลองควบคู่กันไปนะครับ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราดำเนินการมาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วง สองปีสามปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการนำกระบวนการเกี่ยวกับด้านของ STEM เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ความร่วมมือจากทั้งคุณครูของทางกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ด้วย เพราะว่า STEM เนี่ยจะมีการบูรณาการร่วมกันนะครับ เราก็ได้มีการจัดทำโครงการ STEM ขึ้นมา มีการอบรมครูให้ความรู้ครู แล้วก็นำลงสู่ห้องเรียน ให้เด็กได้นำเรื่องที่เรียนในห้องเรียนเนี่ยประยุกต์สู่การสร้างชิ้นงาน แล้วก็ได้มีการฝึกการนำเสนอครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Active Learning โดยการใช้ STEM เข้าไปช่วยครับ ซึ่งมีหลักฐาน
ทุกทุกวิชาไหม
หมายถึงใน
ในในของวิทยาศาสตร์ หรือเฉพาะกลุ่มม
วิทยาศาสตร์
ห้าสักสามคน
ต้องต้องต้องเรียนกรรมการก่อนนะครับว่าในช่วงปี หกสอง เนี่ยเรานำเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบ STEM เนี่ยลงทุกห้องเรียน
โอ้
ลงทุกห้องเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก นะ
ทั้งโรงเรียนเลยเนี่ย
มีแผน ใช่ครับตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก ครับมีชิ้นงานออกมาทุกห้องเรียนหนึ่งห้องเรียนก็จะมีประมาณ สี่ถึงห้า กลุ่มนะครับเด็กสร้างชิ้นงานขึ้นมาแต่ว่าพอเป็นช่วงปี หกสาม เนี่ยมันเกิดสถานการณ์ของเรื่องโควิดเข้ามาเราก็เลยมีการปรับประยุกต์เรื่องของ STEM ให้เข้าไปบูรณาการกับ ไอ เอส ก็จะเป็นเด็กกลุ่มเป้าหมายที่เป็นระดับม ห้า ที่เป็นสายวิทย์คณิตนะด้วยเนื่องด้วยข้อจำกัดในเรื่องของการรวมตัวเด็กต่างๆนั้นก็เรามีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับในเรื่องของ STEM ครับ
ถือว่าเด็กได้ ปฏิบัติได้ทำ
เด็กได้ปฏิบัติครับผม
ได้ดูได้เห็นได้ทำได้จับได้ต้อง
ครับ ใช่ครับ
โอเคก็ถือว่าสิบให้ประเมินตัวเองให้ได้ Active Learning
Active Learning ประเมินตัวเองให้สิบเลยครับ ครับผม
ตัวตัวบ่งชี้คืออะไรตัวบ่งชี้
เอาไม่รู้ ตรง